หายไปนานเลยทุกคน
หลังจากที่ผมหายเป็นยาวนานเป็นพิเศษเลยก็คือ ผมหายจากการเป็นโควิด1 เดือนเต็มๆไม่ใช่1 เดือนหรอก3 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นี่แหละที่ผมเป็น ตอนนี้หายแล้วก็เลยจะมาให้ทุกคนดู ก็จะมีอยู่บ้านเรา แต่วันนี้จะอัปเดตแต่ขนมนะปลามันไม่มีอะไรพัฒนาเลย มีแค่บ่อตะภาพบ่อเดียว วันนี้เขามาอยู่กับโชคกันแล้วกับการรีวิวทุกคน เฮ้ยวันนี้ เป็นแหละ แต่น้องน่าจะหลับนะ ดูล่ำ นอนตีพุง นอนตีพุงเหรอสบายไหมสบายสบายไหม ไอ้ล่ำอ่ะผมซื้อมาประมาณ3 ปีกว่าแล้ว ไม่ใช่ดี3 ปี 2 ปีที่แล้วนะ ก็คือน้ำนะโคตรเก๋เลย แล้วก็อีกตัวนึงที่ชื่อนำโชคนะ3 ปีกว่าแล้ว อยู่นี่อะไรเหรอชิโอเนาะชิโอเนาะชิโอเนาะดูปากก่อน เอา ก็คือสองตัวเนี้ยผมได้รับ ก็คือเอา ตั้งเต้าใหม่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็คือน้ำโชคอะผมจะซื้อมาเกาะล่ำนะ ไอ้ล่ำมันก็คือโชค ล่ำก็คือโชคอะ โชคยาฝนเอามาให้ ก็คือเป็นหมาไง เขามาให้ แล้วไปอ่ะก็เสียไป แล้วจากนั้นก็มีล่ำเข้ามาล่ำก็คือหมาของพี่นางนั่นแหละ ตอนที่มาเล็กๆกับตัวประมาณเท่านี้ มา ประมาณตัวประมาณเท่าแบบ ตัวประมาณลูกหมา เกิดก็ลูกหมาอยู่แล้ว ความพิเศษของน้องโจ้ก็คือเห่าเก่งมาก เนี่ยนอนที่เกาพุง สบายไหม น่าจะสบายแหละโอ๊ตอ้วนมาก น่าจะ ลำก็น่าจะสบายแหละสบายทั้งคู่เลยสบายสบายสบาย สบายสบายสบาย ฤดูการมองดิ มองแบบน่าจะลำ นอกบ้านแม่งก็อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนฝนจะมาเลยดูท้องฟ้าดิ วู้ดำมาเลย ไปดูตัวอื่นกันเลยดีกว่าไป แล้วก็จะมีโซนของสภาพน้ำ ไต้หวัน บ้านผมมีอยู่7 ตัว มันมีตัวหนึ่งที่เมื่อกี้เหมือนฝนจะตก นั่นน่ะเห็นไหม บ่อเนี้ยผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากหรอกเพราะว่า เดี๋ยว เนี่ยผักบุ้งไปติดเนี่ย ผักบุ้งไม่ชอบไปติดเลยทำให้ไอ้กองเนี่ยมันหยุดไหล แล้วสิ่งต่อไปก็คือตะภาพหัวกบ นี่ผมจะหาอันนี้ไม่ใช่ตะภาพหัวกบ ไหนว่าไอ้หัวกบอยู่ไหนอะผมตั้งชื่อว่าไอ้หัวกบนะ รอสักครู่นะเผื่อจะเจอหัวกบตอนนี้เมื่อกี้ผมขอหยุดถ่ายไปสักพักนึงนะเมื่อกี้เจอกบกับ ไม่ใช่ดิเจอไอหัวกบแล้วก็กุ้งแต่กุ้งไปไหนแล้วไม่รู้เห็นอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ อุ้ย ไปตรงนู้นเหรอ เอาวุ่นวายไปแล้ววุ่นวายโคตรวุ่นวาย นี่ไงหัวกบ ไอ้เจ้าตะภาพหัวกบที่เราเลี้ยงไว้ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตะภาพหัวกบนะทุกคนมันคือตะภาพไต้หวันเหมือนกันแหละ แล้วตอนนี้ก็คือเละกว่าเดิมอีกตรงเนี้ย <laughs> เละมากแล้วก็เจ้ากบยักษ์กินคนที่ชอบกินคนไปตลอดมั่วแล้วก็โซนตัวนี้จะเป็นโซนปลากัดนะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม ก็จะเห็นนะ แล้วก็ปลาบอลลูน กระเดกระเดวกระเดกระเดว ไปแล้ว แล้วก็ปลาซิวตัวน้อยเอาปลาซิวหายไปแล้วอะ แล้วก็จะมีสองตัวเล็กตรงนี้ที่คุณตาเขาให้มานะก็คืออันนั้นตัวเมียตัวสีแดงตัวสีแดงคือตัวเมียตัวลายจุดสีดำ ก็ตัวผู้ไอตัวเมียท้องอะ ไม่รู้มันทำอะไรกันสิ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายมันมานานที่สุดไม่ใช่ดิถ่ายมันนานที่สุดก็คือเจ้าปลาอะไรนะเสือตอ ที่จริงเสือตอมาเป็นสัตว์คุ้มครองนะแต่ว่าเห็นเขาขายอยู่จตุจักรก็เลยซื้อมา ปลาเสือตอมาเป็นสัตว์คุ้มครองแต่ว่า ต้องไปขอกรมประมงก่อนพ่อบอกว่าอีก2 วันเดี๋ยวจะไปขอกรมประมงแล้ว ว่าได้ไหมจัดที่อยู่ยังไงอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าสัตว์สงวนหรือเปล่านะทุกคนผมก็ ไปดูในสารคดีมาว่ามันเป็นสัตว์สงวนหรือเปล่า เหมือนที่ดูมันแล้วน่าจะเป็นสัตว์สงวนนะ แล้วก็เจ้าปลากระดี3ตัวนี้ที่ผมเคยน่าจะรีวิวไปแล้วแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก ลืมเจ้าหางนกยูงเลย ที่ผมเลี้ยงมาไว้อะโตแล้ว หางนกยูงผมเลี้ยงไว้โตมาแล้ว สมุนเนี้ยใครอยากเอาก็เอาได้นะแต่ว่า ขอดูเบอร์โทรก่อนที่จริงแล้วไม่ได้ให้ปลาหางนกยูงมันพูดมั่วอย่าไปเชื่อมันเลย แล้วก็บ่อหอยตรงนี้ที่มันมีปลาอะไรเข้ามาไม่รู้ว่าตัวเล็กๆ แต่ผมยังไม่เห็นมันเลยอะผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะที่มันว่ายน้ำอยู่แล้วมันก็หายไปเลย โอ้ยลมแรงจัดเลยไปแล้ว โอ้ยลมโคตรแรงเลยทุกคน วันนี้ขอฝากตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะ